ลองดูดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Soopsip.com ของเรานะคะ วันนี้เราจะมารีวิวคลินิก คุณหมอแพทย์สมชายค่ะ คลินิกหมอศัลยกรรมชื่อดังย่านห้วยขวางนะคะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คุณหมอนกนะคะ หรือว่าแพทย์หญิงสิริพร เชี่ยวชาญเวชคุณหมอนี่แบบว่าโด่งดังมากเรื่องการทำศัลยกรรมแล้วก็การร้อยไหม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคลินิกของคุณหมอด้านบนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กับเนี่ยค่ะ Soopsip.com มามา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Soopsip.com กับผมพิธีกรจำม่ำอารมณ์ดีของขวัญกับคุณตุ๊กตานะครับผม วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณหมอนกจากคลินิกแพทย์สมชาย มาให้เกียรติในการมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับคลินิกคุณหมอเขาอะครับผมวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกหมอสมชายที่ห้วยขวาง ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับคุณหมอที่ให้เกียรติมาในสัมภาษณ์ของเราวันนี้ครับผมก็เราเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กตาครับเชิญเลย
ก็ไม่ทราบว่าคลินิกของคุณหมอนี่เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดได้ 13 ปีแล้วค่ะ ก็ปกติแล้วคลินิกนี้เราก็เป็นคลินิกสาขาที่2ค่ะที่เปิด
ค่ะ
24 ชั่วโมงค่ะ จุดเด่นของเราก็สำหรับคนที่ทำงานกลางคืนแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาพบแพทย์
อ๋อ
ตรงนี้เราก็เปิดเพื่อรองรับฐานลูกค้าตรงนี้เนื่องจากว่าดีกว่าให้คนไข้ไปหาหมอคลินิกหมอกระเป๋าค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่มาเนี่ยจะมาตอนช่วงเย็นๆแบบตอนแบบ4-5 ทุ่มไปแล้วใช่ไหมครับผมแล้วแต่ว่ามีคุณหมอจะอยู่ประจำตอนช่วงดึกเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่คุณหมออยู่คุณหมอสมชายคุณหมอท่านอื่นอยู่ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ก็ที่นี่ของเราจะมีแพทย์3ท่านนะคะ
ครับผม
มีคุณหมอสมชายคุณหมอนกแล้วก็คุณหมอถนอมพลค่ะซึ่งก็อยู่ตั้งแต่ช่วงกลางคืนเลยค่ะ5
ครับผม
ทุ่มขึ้นไปจนถึง4 โมงเย็นนะคะ
โอ้โห
ค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะทำงานกันข้ามวันข้ามคืนกันเลย
ค่ะ
ครับ
ทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วอย่างนี้ไม่ทราบว่าปกติคนที่เขามาใช้บริการนะคะคนไข้ที่มาเขา มีฮิตที่จะมาทำอะไรกันบ้างคะแบบที่เป็นติดเทรนด์เลยอะค่ะ
จุดเทรนอันดับหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการปรับรูปหน้าค่ะคลินิกของเราจะมีชื่อเสียงทางด้านการปรับรูปหน้านะคะน้องๆที่เข้าประกวดส่วนใหญ่ก็มาฉีดที่นี่ได้ที่หนึ่งกันติดต่อกันก็หลายปีค่ะ
เข้าประกวดอย่างเช่นรายการ
เข้าประกวด Miss Thailand World นางสาวไทยมีการปรับรูปหน้าที่นี่จุดเด่นนอกจากปรับตามความงามแบบแฟชั่นซึ่งเทรนด์แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันของเรามีการไปอัปเดตวิชาการที่ประเทศเกาหลีค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็การปรับเนี่ยเราก็อ้างอิงจากโหงวเฮ้งตั้งแต่การปรับหน้าวีค่ะก็จะทำให้ทำอะไรราบรื่นลื่นไหลฉลุยนะคะ
ทำแล้วเฮงว่างั้นนะครับผม
ค่ะแล้วก็ฉีดยกกระชับหน้าหน้าขาวใสหน้าที่ขาวใสจะทำให้มีราศีมาจับ
ก็อย่างนี้คำถามต่อไปเลยดีกว่าครับคุณหมอ
ค่ะ
ก็หลายๆคนก็คงอยากทราบเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็มีความสามารถไม่เหมือนกันอย่างที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย เขาต้องการ ใบหน้าหรือว่าสมมติจมูกดีกว่าเขาต้องการจมูกเหมือนดาราท่านไหนดีกว่าที่คุณหมอเห็น
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่พบมากสุดค่ะก็คือจมูกของอ้ำพัชราภาค่ะ
โอ้โหอันนี้ยอดฮิตตลอดกาล
ค่ะ ค่ะเป็นจมูกที่โด่งดูคมแล้วก็ดูธรรมชาติ
เอาเป็นว่าถึง 90% นะครับมาแล้วบอกว่าของเหมือนคุณอ้ำหรือว่าอาจจะลงมาเป็นสัก80สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ประมาณสัก 70-80% ค่ะ
โอ้โห 80% คือทุกคนออกไปต้องเหมือนอ้ำหมดเลยนะครับผมแล้วถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกใบหน้าตัว
ค่ะ
shape หน้าเนี่ยครับผม มีดาราคนไหนที่แบบเป็นที่นิยมครับหรือว่าก็คุณอ้ำอีก
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นคุณอ้ำนะคะส่วนใหญ่ที่ popular มากสุดเลยค่ะตั้งแต่ปากนี่ก็โดดเด่นมากเลยค่ะก็คนไข้จะชอบเอารูปมาบอกว่าเอาปากเหมือนพี่อ้ำ ค่ะซึ่งบางคน ปากเขารูปทรงปากเขาตกเขาไม่ได้ปากยกเหมือนอ้ำ ซึ่งตรงนี้เราก็จะแจ้งคนไข้ว่าบางจุดก็ทำไม่ได้
ก็ต้องบอกว่ามันทำได้ไม่ได้
ก็ต้องดูหนังหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะ
นะคะ ค่ะดูจากโครงสร้าง
อ๋ออ๋อโครงสร้างค่ะขอโทษค่ะ
ถูกครับ
ค่ะ
โครงสร้างใบหน้าค่ะไม่ใช่หนังหน้า
ค่ะ
และผู้ชมคงอยากทราบว่าตอนนี้จริงๆอ่ะจะถามว่าเทรนด์ปีนี้เวลานี้ที่มาแรงที่สุดเนี่ยคือเทรนด์อะไร
ค่ะ
การร้อยไหมค่ะ
ร้อย
กับการเสริมจมูกด้วยกอเทคนะคะการร้อยไหมเนี่ยจุดเด่นก็คือว่าตอนนี้จะมีไหมมาใหม่เป็นไหมชนิดพิเศษค่ะที่มีบาฟเนี่ยเปรียบเสมือนตัวยึดเกี่ยวเนื้อเยื่อค่ะจะล็อกเอาไว้พอ
ค่ะ
ร้อยไหมขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะ ยกกระชับผิวขึ้นไปเลยค่ะจะทำให้เราได้หน้า V shape หน้าเรียวเล็กหน้ายกกระชับแล้วนอกจากนั้นก็ยังกระตุ้นการเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็นำอาหารผิวมาเลี้ยงใต้ผิวหนังทำให้หน้าเราดูขาวใสอ่อนวัยค่ะการเสริมจมูกด้วยกอเทคเนี่ยก็เดิมทีเข้ามาไว้ใช้สำหรับการทำเส้นเลือดเทียมค่ะตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเนื้อเยื่อของเราค่ะซึ่งตัวนี้เนื้อเยื่อเราสามารถยอมรับได้แล้วก็ไม่มีการสร้างพังผืดป้องกันการทะลุก็คือลด ปัญหาที่เกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากการเสริมด้วยซิลิโคนในส่วนของกอเทคเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือจะไม่มีการสร้างพังผืดนะคะหลังจากเสริมไปเหมือนซิลิโคนลดโอกาสเอียงจากการสร้างพังผืดป้องกันการทะลุแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยอยู่ได้ตลอดชีวิตเนื้อเยื่อของเราสามารถจะเดินผ่านกอเทคได้ค่ะ
อ๋อคือจะไม่ใช่เหมือนกับการฉีดเหมือนเมื่อก่อนที่แบบที่เป็นเนื้อคือก็คือจะอยู่ได้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
เป็น ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็นิ่มเหมือนเนื้อของเราจริงๆนะคะ
ไม่ต้องมาฉีดเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ความเป็นธรรมชาติตัวนี้เป็นการเสริม
เสริมเลยเป็นการเสริมเลยแล้วค่าใช้จ่ายถ้าเทียบกับพวกซิลิโคนนี่แพงกว่ากันเยอะไหมครับผมถ้าสำหรับคนที่สนใจมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้คลินิกเรามีโปรโมชั่นค่ะก็ลดจาก 80,000 บาทเหลือ 40,000 บาทค่ะ
ลด 50%เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็แพงกว่าการเสริมด้วยซิลิโคนนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
แล้วต้องอยู่โรงพยาบาลนานครับคือผ่าตัดหรือว่าเหมือนกับซิลิโคนปุ๊บผ่าปุ๊บเราอาจจะพักแป๊บเดียวเราก็กลับบ้านได้เลย
ตัวนี้ก็เหมือนกันเสริมด้วยซิลิโคนสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ
กลับมาได้เลยโหอย่างนี้น่าสนใจมากเลยครับถ้าใครอยากจะขอข้อมูลเพิ่มก็โทรมาได้นะครับที่คลินิกของคุณหมอ ถ้าจะให้บอกว่าทางของคลินิกหมอสมชายเนี่ย ดีกว่ายังไงบ้างหรือว่าเราเน้นตรงไหนเป็นพิเศษเนี่ยครับอยากจะช่วยอธิบาย
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ชมด้วยครับ
การร้อยไหมที่คลินิกแพทย์สมชายมีจุดเด่นค่ะเราไม่จำเป็นจะต้องทำในคนที่มีอายุนะคะเราทำเพื่อดีไซน์รูปหน้าจัดรูปหน้าอย่างเช่นคนที่รูปหน้าใหญ่เนี่ยสามารถจัดรูปหน้าให้เรียวเล็กได้แล้วก็ไหมที่เอามาเนี่ยเป็นไหมชนิดพิเศษที่ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นที่เห็นกันก็มีไหมเรียบซะส่วนใหญ่แต่ของเราเป็นไหมชนิดพิเศษเนื่องจากไหมตัวนี้จะมีบาฟเนี่ยก็คือเงี่ยงที่เกี่ยวเนื้อเยื่อยกขึ้นไปนะคะ
คือที่คุณหมอบอกมันสามารถจะ
ค่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าไหม
ได้
super lift ค่ะ
super lift
ค่ะ
แล้ว
super lifting เนื่องจากการยกกระชับเนี่ยจะได้มากกว่าหลายเท่าตัวค่ะแล้วก็ได้หน้าที่เรียวเล็กค่ะดูเด็กอีกทั้งกระตุ้นการเสริมสร้างคอลลาเจนค่ะ
สุดยอดเลยค่ะคุณหมอแล้วค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างหนูอย่างเงี้ยอยากจะแบบอัพหน้าอยากจะสวยเหมือนเขาบ้างอ่ะหนูจะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ในส่วนของน้องตุ๊กตาเนี่ยเป็นคนรูปหน้าค่อนข้างใหญ่นะคะ
ค่ะ โอ้ใหญ่ตายแล้ว
ค่ะ ซึ่ง มีกรามใหญ่ด้วยค่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย
คุณหมอคะพอดีหนูเป็นคนอีสานหนูอาจจะมีกรามนิดนึงแต่ว่าก็ไม่น่าจะเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มจากการร้อยไหมแล้วก็การฉีดโบท็อกซ์ควบคู่กันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่การฉีดลดกรามหน้าวียกกระชับหน้านะคะยกชั้นตาเนื่องจากหางคิ้วน้องเขาตกค่ะ
ยกชั้นตาหางคิ้วตกโอ้โห
แล้วก็เก็บในส่วนริ้วรอยค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนร่องแก้มกับคางก็
ต้องแก้มกับคาง
ฉีดด้วยฟิลเลอร์ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ราคาทั้งหมดก็ประมาณ90,000 บาท
ส่วนที่ 90,000 บาท
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแล้วเดี๋ยวจะต้องกลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านให้แบบขายควายอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ถ้าทำแล้วหนูจะสวยเลยใช่ไหมคะเนี่ย
สวยค่ะการันตีค่ะความงามเราได้โหงวเฮ้งด้วยค่ะ
การันตี ได้เลยค่ะ ได้โหงวเฮ้งแล้วอย่างถ้าสมมติหนูอยากจะเสริมจมูกอะค่ะคุณหมอแบบว่าให้มันพุ่งๆเหมือนเกาหลีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เทรนด์ที่มาใหม่ก็เน้นการเสริมความโหงวเฮ้งควบคู่กับความงามนะคะซึ่งจะมีคุณลักษณะ3อย่างค่ะในส่วนของจมูกเลดี้ก็จะเป็นปลายพุ่งมีหยดน้ำ
ค่ะ จมูกเลดี้ไปพุ่ง ค่ะ
ฐานเนี่ยจะต้องเรียวเล็กค่ะจะได้ความสง่างามมีปลายหยดน้ำจะมีความโดดเด่นตามโหงวเฮ้งคือเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยนะคะ
ค่ะ นะคะหนูอยากจะได้แบบนั้นนะคะอยากจะร่ำรวย
ค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งจมูกจะต้องมี sliding ก็คือช่วงนี้นะคะจะต้องมี curve ถ้าจมูกเป็นปลายตรง โด่งเกินก็จะทำให้หน้าดูแข็งน่าจะแลดูเหมือนผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของคลินิกหมอนะคะ
ตอนนี้
ซึ่งเขาว่าทำไมทำจมูกแล้วดูเป็นธรรมชาติที่โดดเด่นค่ะ
ธรรมชาติที่โดดเด่นไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษนะคะ
งั้นเราต้องถามต่อดีกว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ย อย่างคนที่ต้องการแค่ มารักษาพวกใบหน้ารักษาสิวเนี่ยมาที่นี่ ดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
ด้วยค่ะ ค่ะ ก็คือว่าของเราก็มีเครื่องเลเซอร์นะคะ อย่างมีแผลหลุมสิวก็สามารถทำไฟสแกนได้
ก็คือสามารถใครที่แบบไม่มีเวลาว่างอย่างคุณหมอเรียนไปตอนแรกสามารถจะมาหาคุณหมอได้
ค่ะ
มาช่วงวิกฤต
24 ชั่วโมงใคร
ค่ะ
ใช่
ทำงานดึกตี 2ตี 3กินอาหารที่ห้วยขวางเสร็จตรงซอยห้วยขวางเสร็จก็สามารถขึ้นมาหาคุณหมอได้
ค่ะ
มีคุณหมอเป็นแพทย์อยู่เลยไม่ใช่เป็นแบบแพทย์เถื่อนอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สามารถมาได้สะดวกสบายมากครับผม
มีคุณหมอเป็นที่ปรึกษานะคะจะทำให้เราสวยได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ก็อยากฝากข้อคิดให้น้องๆว่าถ้าอยากสวยอยากให้ปรึกษาแพทย์โดยตรงไม่ควรจะไปหาหมอกระเป๋าหรือหมอเถื่อนนะคะเนื่องจากว่าจะมีภาวะแทรกซ้อนอันตรายที่ อาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ใบหน้าผิดรูปจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ
ครับยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับคุณหมอนกมากๆเลยครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการเราครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ
ขอบคุณค่ะ
ขอหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสวยความงามก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์เรานะครับที่ soopsip.com หรือที่ Facebook Soopsip Beauty สำหรับวันนี้ผมของขวัญกับคุณตุ๊กตาแล้วก็คุณหมอนกขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตุ๊กตาค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ